สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดู สายตัวสายสำเร็จรูปนะครับ ทั้งแบบ1คอและ2คอ ถ้าสาย OWIRE เนี่ย detail จะเป็นแบบนี้ เขาจะแปะมาให้แบบนี้ นะครับ ทั้งหมดทุกม้วนนะครับทุกม้วนจะมีแบบนี้มาจะเป็น OWIRE เนาะแล้วก็ตัวสาย เองก็จะที่ตัวเส้นของสายนะครับจะสกรีน OWIRE ชัดเจน นะเป็นยี่ห้อของเขามา โอเคเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูม้วนของสายสำเร็จรูปนะครับที่เขาเข้ามาจากโรงงาน สายของ OWIRE คือทุกขั้นตอนเขาจะทำทั้งหมดนะครับคนทำทั้งหมด ว่าของผมสั่งไปเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยแหละเพราะเขาสุดนะ อันนี้คือสาย OWIRE ส่วนอันนี้ก็คือสาย มันก็คือสายสำเร็จรูปนะครับผมโอเคดูเอานะครับไม่พูดโอเค เราลองมากรีด แกะม้วนสายดู ม้วนสาย โอเคโอ้ย แกะให้หน่อยครับรบกวนนิดนึงครับ แกะดู ก็เดี๋ยวผมก็จะแกะอันนี้ให้ดู นะครับ ดูเลย ต้องแบบ1คอและ2คอนะครับ ช่วยแกะสายอันนี้นะครับ โอเคเรามาดูกันเราแกะออกมาประมาณนี้เนาะที่ผมอยากแกะคือผมอยากให้ดูในช่วงของหัว ประมาณนี้ครับผม ก็หัวของ OWIRE ก็จะมาแบบนี้ คือหัวจริงๆหัวไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ผมอยากให้เน้นไปที่ตัวสายมากกว่า ตัวสายเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นสายแบบเดียวกับม้วนใหญ่เลย ครับผม ชัดเจนเนาะมุมนี้ OWIRE FTTH Drop Cable 1 คอ แล้วก็มีระยะเมตรบอก นะครับบอกชนิดของแจ็คเก็ตเรียบร้อย LSZH นะครับ Low Smoke Zero Halogen ใครเคยอ่าน บทความผม เขียนไว้ก็น่าจะรู้ว่า Low Smoke Halo Low Smoke Zero Halogen มันคืออะไร โอเค หัวประมาณนี้ น้ำสายโอเค ทีนี้เรามาดูแบบไอตัวสาย2คอบ้างที่ผมบอกว่ามันมี label คืออะไร นั่งงงอยู่3วันอ๋อ label คือนี่ label ที่ mark สายครับผม เขาจะทำมาให้อย่างนี้ นะครับ คือ ผมเห็นครั้งแรกผมก็ ดีเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเจอว่ามันใครเขาทำมาให้ เขาไม่ได้ทำมาให้ ครับเขาก็ mark คู่สายมาเนาะเส้นไหนเป็น1เป็น2ก็แล้วแต่เนาะมันก็จะดีเราสะดวกเราใช้งานนะครับผม เนาะเวลาเราใช้ duplex อะง่ายเลย จริงป่ะ ใครเคยใช้ duplex ตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวก duplex สายทุกม้วนที่ผมขายอยู่นี่จะเป็น single mode ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้เอา multi-mode เข้ามาเนาะ เพราะว่าคือถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยตัว single mode มันจะ เน้นใช้มากกว่าเนาะส่วน single mode กับ multi-mode เนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูในบทความผมในหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะบอกไว้ multi-mode single mode อะไร duplex simplex อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเนาะ งง โอเค ขออนุญาตเก็บหลบ นะครับ โอเคเรามาดูสายอีกยี่ห้อหนึ่ง ไม่มียี่ห้อครับผม เป็นม้วน2คอ2คอไหม
มันไม่มี
ม้วน 2คออยู่
มี300ไม่มีแล้ว
ครับลักษณะเดียวกันนะครับผมสาย ครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยมาแต่ว่าสายเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ mark label มาให้ นะครับผมนะ อันนี้เป็นมันจะเป็นสายลักษณะแบบนี้ ครับผมก็ตัว ก็ไม่ได้มาร์คคู่สายมาให้นะครับคุณภาพสายก็ตัวเลขสายอะไรก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับผม ดูผมให้ดูนิดนึงก็ได้ไหนๆก็ไหนๆละ ที่ว่ามันยากมันยากยังไง ดูครับผม ลองดูกันเอาเองว่ามันยากไหม นะครับผม เนี่ยไอตัวเนี่ยที่ผมซีเรียสมากผมหัวเสียหลายรอบเลยก็คือตัวเลขของสายหลักที่3หรือหลักที่1อะไรก็แล้วแต่บางทีบางครั้งบางม้วนก็ตั้งแต่หลักแรกเลยนะครับผมมันอ่านไม่ออก แล้วจะตัดยังไงล่ะครับทีนี้ ไม่พูดถึงเรื่องอื่นเนาะโอเคมีอะไรมากกว่านั้น พอ โอเคงั้นผมขอจบคลิปสายสำเร็จรูป แค่นี้ก่อนนะครับผม